อ่า มาบอกว่าตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นกว่าประกวดอีกทำไมอ่ะ
หนูพูดจริงนะ ตอนหนูประกวดอ่ะ หนูไม่ตื่นเต้นเลยแม้แต่นิดเดียวก็ไม่มี
เออ
แต่อันเนี้ย <laughs> ตื่นเต้นเหมือนจะร้องไห้เลยอ่ะ ตอนก่อนออกมา
โอ
จริ
้จริงเหรอ
งๆ ตื่นเต้นจริง
ที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้เป็นตัวเองอันนี้มันเป็นแบบเพลงเกาหลี
อืม
มันเป็นการเต้นที่เป็นจริงเป็นจัง หนูก็เลยรู้สึกว่าหนูอยากทำให้แฟนคลับของหนู เขาได้เห็นหนูในอีก part หนึ่ง และอีกอย่างมันก็เป็นการ support เขาที่เขามีทักษะในด้านการเต้น อืมมันก็ถือว่าเป็นการคืนกำไรให้กับแฟนคลับของพวกเรา เพราะเขาก็อยากเห็นนี่ใน part ของการเต้น ตัวแม่ตัวเรารู้สึกแบบปลาบปลื้ม รู้สึกว่าวันนี้เราเราโคตรคุ้มเลยเราดีใจมากๆที่ทุกคนมาหาเรานะคะ ก็เดี๋ยวเราไปร้องอีกเพลงหนึ่ง เป็นเพลงที่ถ้าใครมาตั้งแต่ต้นจะได้ยินแล้วว่ามันทำไมมันยังไม่ได้ไปแต่งหน้าสักทีวะแบบหางมคีย์กันแทบตายเลยอ่ะเพลงนี้เราสองคนก็ตั้งใจว่าอยากจะเป็นเพลงที่เราให้กันเราเล่นให้
สุดยอดมากๆ โอ้โห น่ารักมากเลยนะครับ
คือหน่อยอ่ะแบบมันง่ายเกินไปไหม
เดี๋ยวก่อน
อ่ะ
มันง่ายเกินไปไหม
ใช่เปล่า
แล้วคนแบบหนูเนี่ยที่ไม่สระผมเนี่ยจะติดโบอะไรแบบนี้ไม่เคยติดอยู่แล้วแล้วหยิบมา วัดกัน
เอาเธอไม่ได้หรอก
มันง่ายเกินไปหรือเปล่า อ่าถูก
ไม่ดูก็แบบไม่รู้ยัง
ลองดมพิสูจน์ก่อนว่ากินใจหรือเปล่า
เราดมด้วยกัน
เธอดมก่อน
มันร่วมสาบาน
เธอดมก่อนเลย
มันชอบมาขอยืมแปรงสีฟันหนู แต่หนูไม่เคยให้ ฟังก่อน
ไม่หนูไม่รังเกียจไงหนูใช้ได้
บอกว่าไม่ไม่ได้
อ่
หนูใช้
ใช้
า
ได้ไง
เลยขอเถอะขอยืมหน่อยแบบฮะ
คราวหลังก็ไม่ก็บอก <laughs> พี่จะให้หนูกินเลยไหม
อ้าวถูกแค่แค่นี้เองเหรอ
ถูกโหดพี่แชมป์ง่ายอ่ะ
ง่ายไหม
เออ
เอาจริงให้หนูต่อยโชว์บนเวทียังแบบตื่นเต้นกว่าเลยตอนนี้
อ่า เพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นแฟนเป็นด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมีคำถามใช่ไหม คำถามทายใจ อ่า ถ้าเกิดอันนี้เป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ว่าเป็นคู่จริงหรือเปล่าเมื่อกี้ ถือได้ว่าเป็นด่านแรกมันง่ายมาก มันแบบว่าเห็นแบบปกติตามรูทีนอยู่แล้ว และต่อไปครับ มีแค่ห้าข้อ อันนี้เลยอุ้ม อ่า ข้อแรก ถ้าเกิดนับหนึ่งสามเปิดพร้อมกันเลยนะ โอ้เธอเขียนตัวใหญ่นิดนึง
เป็นหนูแหละที่ไม่เข้าใจคือหนูต้องเดาว่าเขาชอบแบบไหน
ไม่ใช่
อะไรวะ อ๋อ
ให้เขาทายหนู
อ๋อ อันนี้คือตัวเรา
ใช่ เขาจะทายเธอ อ่ะ ทะเลกับภูเขา อ่ะ ตอนนี้อุ้มเลือกแล้ว มีนาพร้อมไหม ถ้าเกิดพร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม โอ้โหยมีเป็นวาดรูปด้วย อันนี้ประธานโทษ ทะเลบ้านเธอปลาอยู่บนพระอาทิตย์เหรอ
เอางานไวงานไว
ออกงานไป
เออไม่ใช่งานปานีต
อ่า อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบกันสักประมาณสามข้อดีกว่า พอหอมปากหอมคอ
ได้เลยค่ะ
ขอยากๆหน่อยได้ไหม
อ่ะข้อ อ่ะ มาเร็ว indoor หรือว่า outdoor เออ ฮะ ว่าอะไรอ่ะ อ่ะ โอเค ถ้าเกิดพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง outdoor
ไม่คือชอบออกไปทำกิจกรรมข้างนอกแบบว่า
อ่า
ชอบไปหาทำถ่ายรูปทำคอนเทนต์ค่ะ
อ่า
ใช่
มีนาทำไมถึงทำไมถึงทายว่าเขาเป็น outdoor
ครีมปะ
กติกาคือห้ามใช้มือ
กินครีมปะ
เร็วเร็ว
จะกินทั้งชิ้นหรือว่าจะกัดกัด
เร็วเร็วเร็วเขารอแฟนมีตอยู่เนี่ยเธอ
แฟนมีตมันเดินทางมาครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ
อ่ะ เร็ว ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โห อ้าวขอเสียงปรบมืออ่ะ ใครก่อนดี อ่ะ มีนาก่อนก็ได้
อุ้มอ้าวอ้าวหนูก่อนก็ได้ไม่รอไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดีเพราะว่าไม่ได้คิดมานะคะก็
อย่าร้อง อย่าร้อง
ไม่ได้จะร้อง
มันคิดอยู่
ไม่ได้จะร้อง
คิดอยู่คิดอยู่
หนูแค่จะดูว่าทุกคนจะเงียบกริบเลยไหมเงียบกริบจริงๆด้วยเพราะว่ารอฟังนะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่
อะไรก่อนดี ว่าจะเริ่มยังไง
support พวกเราไม่ใช่แค่งานนี้แต่ว่าทั้งหมดเลยที่แบบไม่ว่าจะทำอะไรทุกครั้งที่เราต้องการแรงผลักดันหรือว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามทุกคนพร้อมที่จะ support เสมอแล้วก็เป็นแบบนี้เสมอมารู้สึกดีใจมากที่ตอนนี้ผ่านไปปีหนึ่งแล้วแต่ว่าบางคนที่แบบอยู่มาตั้งแต่แรกตอนนี้ยังอยู่ส่วนใครที่แบบเพิ่งเข้ามาอาจจะไม่ได้มาไม่ได้อยู่กับพวกเรามาตั้งแต่แรกเราก็รู้สึกว่าแบบคือรักทุกคนมากๆขอบคุณมากๆไม่ว่าจะแบบเพิ่งเข้ามาหรือแบบบางคนอาจจะมาแล้วไปแล้วแต่เราก็แบบดีใจที่ครั้งหนึ่งเคยแบบว่ามีพวกทุกคนที่แบบ support MEENBABE นะคะจำได้ทุกเหตุการณ์ทุกงานทุกอย่างเลยที่แบบทุกคนช่วยกัน support พวกเรานะแล้วก็งานนี้เนี่ย ทุกคนเต็มที่กันมากๆจริงๆเพราะว่างาน fan meet ครั้งเนี้ยคือพวกเราก็ตั้งใจมากๆเพราะว่าอยากให้ทุกคนได้ มันเป็นแฟนมีตแรกของพวกเราด้วยที่เป็นแฟนมีตสองคนนะคะ ก็ตั้งใจอยากให้ทุกคน รู้สึกว่าแบบเออมาแล้วมันคุ้มค่า รู้สึกว่าอิ่มใจกลับไปเราก็ทำเต็มที่แล้วจริงๆ อาจจะมีแบบขาดตกบกพร่องบ้างร้องเพลงเพี้ยนๆอะไรอย่างเงี้ย แต่พวกเราตั้งใจจริงๆ แล้วก็รู้ว่าทุกคนตั้งใจเหมือนกัน กว่าจะถึงงานวันนี้ทุกคนช่วยพวกเราเยอะมาก ขอบคุณสำหรับการ support ทุกๆอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเตรียมงานเตรียมของมาแจกทั้งที่จริงมันไม่ใช่บางอย่างมันก็ไม่ใช่ธุระของทุกคนเลยนะคะ แต่ว่าทุกคนทำกันด้วยใจจริงๆ ก็ขอบคุณแล้วก็จะไม่มีวันลืมเลยที่สำหรับทุกอย่างที่ทุกคนทำให้ขอบคุณนะคะ
ครับผม
ครบจบในคนเดียวก็มันมันเร็วมากแบบตั้งแต่วันวันที่เราสองคนเป็นใครก็ไม่รู้ จนกลายมาเป็นมีนเบฟเป็นคนที่คอย support กันอยู่ด้วยกัน เจอเรื่องอะไรร้ายๆแย่ๆมาด้วยกัน แล้วสุดท้ายเราก็มาอยู่ในจุดที่หลายๆคนเรียกว่าประสบความสำเร็จด้วยกัน อุ้มดีใจมาก เพราะว่าก่อนหน้านี้อุ้มจะคิดมาเสมอว่าอุ้มมีแต่ลูกคุณหนู ที่คอยอยู่ข้างๆ คอย support แต่ว่าวันนี้อุ้มก็มีลูกเม่นเป็นใน part ของคู่คู่จิ้นที่เฮ้ยเขาเข้ามา support เราอีกทางหนึ่งอุ้มดีใจมาก คือตั้งแต่วันแรกเฮ้ยอย่าร้องดิเฮ้ยเฮ้ยเออคือตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้อุ้มดีใจมากๆ อุ้มขอบคุณทุกๆคนมากๆ ที่เคยบอกว่าเกรงใจเกรงใจจริงๆ แค่ไม่ต้องเป็นเงินก็ได้ แค่แบบลูกอมเม็ดเดียวอะไรเงี้ยหนูก็เกรงใจ เพราะว่าเราเราไม่ได้เป็นอะไรกันเลยค่ะ แต่ว่าทุกคนเหมือนแบบมารัก โดยที่หนูเป็นใครก็ไม่รู้อะขอบคุณมากๆ มันก็จะหนึ่งปีแล้วอะ <laughs> จะอำลาแล้ว เหนื่อยอะคุณน้าเออขอบคุณ ขอบคุณมากที่ยังอยู่ ไม่รู้ว่าวันข้างหน้ามันจะเป็นยังไง แฟนมีตครั้งนี้มันจะเป็นครั้งแรกของเราสองคน แล้วก็เป็นครั้งสุดท้ายของเราสองสองคนหรือไม่ แต่อยากให้ทุกคนจำเอาไว้นะคะว่ามีนเบฟก็คือมีนเบฟมีนเบฟจะไม่เคยหายไปไหน ยกเว้นถ้าวันนั้นเราต่อยกันเราตีกันเราจะไม่คุยกัน จริงๆ อยากให้ทุกคนยังรักเราสองคน ภูมิใจในตัวเราสองคน เราสองคนจะพยายามหาผลงานทำตัวเองให้มีผลงานให้ทุกคนติดตาม จะทำให้ทุกคนภูมิใจในตัวของเราสองคนให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราสองคนทำได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาละครับทุกคนครับและนี่ครับคือ
อะไรเนี่ยซื้ออะไรมาเนี่ย
เสื้อผ้าเสื้อผ้า
hoodie เหรอเสื้อกันหนาวเหรอ
no no no
ชุดนอนอุ้ย Powerpuff Girl
เอาไปดูเอง
ค่อยเอากลับไปดูที่
ได้
ก่อนอันดับแรก
มีนะเซ็นอันนี้ให้ด้วย อันนี้
อันไหนเอ่ย
นี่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 คือไม่มีไม่มีมือถือ เดี๋ยวฝ่ายอุ้มเซ็นด้วย
รอดูใส่ใช่ไหมเหลือลงไปเปลี่ยนก่อนได้ขอบคุณครับขอบคุณนะคะ
อันนี้ของให้หนูเหรอให้เซ็น
อันนี้ให้ เสื้อผ้า เออถ่ายด้วย
นอนอาบน้ำก่อน
เซ็นนี้พี่ด้วย
เฮ้ยชอบรูปนี้มาก
ชอบใช่ไหม
ชอบมากมันดูแบบตัวแม่อะเขาตั้งกล้องไว้อย่างนี้
เบฟ อันนี้อันหนึ่งอยากให้แกะให้ดู แกะให้ดูเร็ว เร็ว เร็วถ่ายด้วย โชว์โชว์มา โชว์มา
อะไรนะถูกปะถูกปะไหนขอเสียงเบฟมีหน่อย
อย่าง อะไรอ่ะ เงินเหรอ บ้านผู้มีนเว็บมอบของขวัญเงินสดและสนับสนุนวิมีนเว็บเธอแฟนมี สามแสนเก้าหมื่นบาท
เดินขอบคุณมากค่ะ โอ้ ครบครบคอลเลคชันอีกแล้ว
น้องตื่นมา
ไม่เดินไม่เดินแตก
หมดแล้วนะคะ เหนื่อยไหมทุกคน ไม่เหนื่อยหรอก
อ่ะพี่รู้
ปากมันมอมปากมันมอมโอ้โห ก็เดินทางกันมาถึงช่วงท้ายของแฟนมิตเราสองคนแล้ว สู้กันเวอร์อะคือโคตรสู้ ถ้าในพจนานุกรมมีคำว่านักสู้เนี่ย พวกเราตอนเนี้ยโคตรสู้ ภูมิใจในตัวทุกๆคนมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆที่บางคนนี่คือมาไกลมากเลย แต่ก็เสียเสียสละเวลาส่วนตัวมาหาเราสองคนดีใจมากๆที่หลายๆคนบอกว่าเราสองคนเป็นความสุขของพวกคุณใช่ไหมคะ แต่ว่าอยากให้รู้เลยว่าแบบจริงๆแล้วแบบทุกคนก็คือความสุขของเราสองคนเหมือนกัน คือไม่ไม่ไม่เคยอยากจะบอกว่าแบบอย่าไปไหนนะ ขอให้อยู่ด้วยกันนานๆอะไรอย่างเงี้ยเมื่อถ้าเป็นตอนประกวดใหม่ๆจะคิดแบบนั้น แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลย รู้สึกว่ารักเราสองคนอยู่กับพวกเราสองคน เท่าที่ยังอยากอยู่ เท่าที่ใจยังรักเราสองคนอยู่ ถ้าวันไหนไม่รักแล้วก็ให้รู้ว่าครั้งหนึ่งเราเคยรักกัน เราเคยมีโมเมนต์ เรามีความรู้สึกดีๆ เราเคย support กัน หลายๆคนอุ้มอาจจะจำได้ไม่หมด บางบางคนก็เพิ่งเคยมาครั้งแรก แต่ก็อยากให้มีครั้งที่สองนะคะ รักทุกคนมากๆ
อ่าไม่ตบมือให้พี่อุ้มหน่อยเหรอคะ
อย่าติดเงียบคือรู้สึกแบบนั้นจริงๆ คือไม่ได้แค่พูดเป็นพิธีหรือว่าอะไร แต่ว่ารู้สึกขอบคุณจริงๆ กับทุกอย่างที่ทุกคนทำให้นะ จริงๆงานวันนี้ก็พยายามแบบหาอะไรมาโชว์แบบอยากเต้น อยากให้ทุกคนเห็นความสามารถ จริงๆแล้วอยากให้แฟนคลับทุกคนอ่ะได้ดูผลงานเราจริงๆอ่ะ คืออยากเล่นซีรีส์ให้แฟนคลับได้แบบมีผลงานได้ดูอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ยากเหลือเกินอ่ะทุกคนมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่เราสองคนนึกออกไหม พอมันมีอะไรที่เราแบบเราสองคนสามารถ control ได้ สามารถเกิดขึ้นได้ด้วยที่เราแบบเลือกเอง เราก็เลยอยากเต็มที่ที่จะทำส่วนผลงานหลังจากนี้เราก็ไม่รู้จริงๆว่าแบบมันจะมีอะไรเข้ามาบ้าง แต่ก็เราก็หวังไม่รู้ว่าทุกคนอะหวังมากๆ อยากดูหนูก็โคตรอยากอะแต่แม่งยากเหลือเกินอะคือมันไม่เคยง่ายเลยอะกว่าจะได้งานอะไรมาแต่ละอย่างสำหรับหนูในชีวิตนี้อะนะจนถึงตอนเนี้ยที่แบบวันที่หนูมีแฟนคลับแล้วอะมันยังไม่ง่ายเลยอะมันไม่เคยง่ายเลย เพราะฉะนั้นอะไรที่แบบทำได้ก็คืออยากอยากทำไว้ก่อนค่ะ
อยากเต้นเหมือนกันอยากเต้นเหมือนกัน
หวังว่าทุกคนจะภูมิใจ
ออกไปคาเฟ่เดินสวนกันไปกันมาไปก่อนนะคะ เพราะว่าเราก็หวังเหมือนกันว่าสักวันหนึ่งเราจะมีผลงานคู่กันเหมือนที่หลายๆคนเขามีไปแล้วเนาะ
อ่าใช่ค่ะแล้วสักวัน
ค่ะ ถูก เออ ก็ ก่อนหน้านี้เราก็เหนื่อยกันเนาะทุกคนก็แบบเตรียม
หนูสามเม่นเม่นสามหนูที่อยู่ทางหน้าจอด้วยแม่ๆที่เลี้ยงลูกหน้าจอนะคะมาโดยตลอด ก็มันใกล้เข้ามาแล้วจริงๆสำหรับการจะอำลาตำแหน่งเนาะก็ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้อยากจะขอบคุณขอบคุณทุกๆคนมากๆที่อยู่ทางบ้านนะคะ ก็ รักค่ะ
รักนะ
รักทุกคน
จริงๆแบบแค่บ่นเฉยๆนะ คนที่แบบอยู่ทางบ้านอะไรเงี้ยอาจจะบ่นเล่นๆว่าแบบเอ้ยทำไมไม่มาหน้างานสักที แต่ว่าจริง ๆ แล้วไม่ว่าจะเป็นคนที่มาหน้างานหรือว่าคนที่ support อยู่ทางบ้านก็คือสำคัญต่อพวกเราทั้งหมดนะคะ คนที่อยู่ทางบ้านเขาก็ support เราทางอินเทอร์เน็ตนะ ช่วยแบบปั่นเทรนด์ทวิตหรือว่าถึงแม้จะไม่ได้มา แต่ว่าทุกคนก็ทำเพื่อเราเหมือนกันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะก็อ่ะสุดท้ายก็ขอบคุณน้องด้วยคือคือวันนั้นถ้าแบบ เราไม่ปวดขี้กันเรากระซิบกันเราก็คงแบบไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้อะไรอย่างนี้เพราะว่าอุ้มเป็นคนที่ มันไม่จะบอกว่าเลือกคบคนก็ไม่ใช่คือจะบอกว่า ดีใจมากที่สุดท้ายวันนี้คนที่อยู่ข้างๆเราเป็นเขา อะไรเงี้ยคือเรากำลังจะแบบขอบคุณเขาไงเออขอบคุณนะคะ ป๊าป๊านะคะขอบคุณบอสด้วยที่ทำให้งานแฟนมีตนะคะของเราเกิดขึ้น มัน มันยิ่งใหญ่นะสำหรับเราสองคนขอบคุณที่เล็งเห็นถึงความรักที่แฟนคลับมีต่อพวกหนูแล้วก็ความรักที่พวกหนูมีต่อแฟนคลับทุกคนขอบคุณที่ทำให้เกิดงานนี้ขึ้นมาค่ะขอบคุณองค์กรนะคะที่ทำให้เรามาเจอกันเนาะ
ก็ดีนะ ชีวิตนี้ก็ <laughs> ฮะ
พี่แวนบอกว่าให้ปิดสวยๆ
ก็ขอบคุณอุ้มด้วยละกัน เพราะว่า <laughs> ขอบคุณก่อนนึงขออีกหนึ่งแมตช์ คือตั้งแต่ตอนประกวดคือถ้าไม่มีอุ้มก็คือน่าจะ อยู่แบบไม่มีความสุขอะเอางี้ดีกว่า น่าจะแบบ เหมือนมันผ่านไปได้ง่ายขึ้น เพราะว่ามีอุ้มอยู่ด้วยนะคะ จนถึงประกวดเสร็จออกมามันก็ยังคงเป็นแบบนั้นอยู่ พอละ
แล้วก็ขยันตอบไลน์นะคะตอบ ไอ จี ก็ได้ตอบอะไรที่แบบว่าเออตอบเราหน่อยเออ เที่ยวทำร้องอยู่
เราก็จากลากันไปตรงนี้แต่ว่าเดี๋ยวก็จะมีครั้งต่อไปอีก แต่ว่างานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลานะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆ เดินทางกลับบ้าน ใครเดินทางมาไกลขับรถหรือว่านั่งเครื่องบินยังไงก็ ดูแลตัวเองแล้วก็เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะคะ
รักทุกคนนะคะ
รักนะ
อยากอยากจะพูดอะไร อยากจะพูดอะไรอยากจะพูดอะไร
อ่ะชมพูมา ชมพูมาจบหนึ่งสองสาม
ชมพู
นี่ว่าสีชมพูต้องเป็นอันแร
อันนี้ก็ไม่สีแล้ว จริงเหรอว้ายสีชมพูน่ารักมากเลยอะคุณแม่ ถ้าอยู่กับคนน่ารักแบบนี้ก็คงจะดี
เฮ้ยมันที่จริงต้องมีน้องเขียวอีกอันหนึ่งนะจะครบเลย
ค่ะ
เราถ่ายถ่ายรูปให้เราด้วย